ตอนลิซ่าเดินไปรับรางวัล Best K-pop แอนตี้แซะเลย เงียบกริบคนไม่เชียร์ส่วนคนเกาหลีนั้นยอมรับตรงๆเลยว่าลิซ่านั้นเก่งทุกด้านจริงๆ
I want to thank Teddy Oppa, Y G, Blinks, girls, 고마워요. I love you. ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL ภาพมุมสูงนาทีดีใจของเพื่อนๆ หลังจากที่ลิซ่านั้นถูกประกาศชื่อออกมาว่าชนะรางวัล Best K-pop หรือที่สุดแห่งปี K-pop ได้ปล่อยออกมาแล้วในโซเชียลมากมาย โดยหลังจากที่เมื่อวานนะครับแฟนคลับของลิซ่าเองอย่างลิลลี่ดีใจกันพร้อมกับน้ำตาไหล แล้วก็ว่าลูกนั้นได้รับใบประกาศส่วนบางคนนั้นก็ดีใจขั้นสุดประหนึ่งว่าเลี้ยงมากับมือ ล่าสุดวิดีโอประวัติศาสตร์ตอนที่ลิซ่านั้นได้รู้ว่าตัวเองนั้นได้รับรางวัลก็ถูกปล่อยออกมามากมายซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเธอนั้นตื่นเต้นแล้วก็ว้าวเลย <laughs>
I bring the pain like
โดยอย่างในคลิปนี้นะครับก่อนที่จะประกาศรางวัลเราจะเห็นว่าเป็นบรรยากาศแบบสบายๆไม่มีใครนั่งลุ้นอะไรเกี่ยวกับรางวัลตัวนี้เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้นั่นเองโรเซ่กับเจนนี่นั้นกำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาติเลยคุยกันแล้วก็ว่าจบงานนี้เราจะไปกินอะไรกันต่อดีเพราะว่าเจนนี่นั้น
คิว
ส่วนโรเซ่ก็เมาส์มอยประหนึ่งว่าฉันมาจอยจริงๆใช่ไหมครับโรเซ่
ค่ะ
<laughs> ส่วนจีซูก็นั่งสวยๆยิ้มไปยิ้มมาอย่างกับนางสาวจักรวาลเธอทรงคือได้มากจริงๆในงานนี้นั่งสวยแล้วก็ยิ้มหวานมากส่วนลิซ่านะครับคือผู้สังเกตการดูทุกอย่างสังเกตทุกสิ่งใครตะโกนเรียกเธอก็หันหาประหนึ่งว่ามานั่งนับบลิงภายในงานก็ไม่ปาดเพราะว่าเธอ
สวย
<laughs> ในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังเพลิดเพลินกับการเมาส์มอยแจกยิ้มและก็สังเกตการทันใด เอ็ม ซี ก็ประกาศดังลั่นหอเลยว่าลิซ่า
Lisa! Lisa!
หลังประกาศชื่อเสร็จทุกคนในหอก็ยืนปรบมือแตกสวดสวดอยู่พนะแต่ปฏิกิริยาของสาวๆในวงคือตกใจแบบว่าป๊อดคือมาคักแค่น้องมูเฮานี่ไปไปฝ่าวไปเดี๋ยวลองว่าสิบูดฝ่าวมากฝ่าวกลับตามวิถี วาย จี <laughs> จีซูนี่มือป้องปากแล้วก็ตกใจมากเลยทีเดียว blackpink ได้ถ้วยแรกก็ยังไม่มีอาการนี้เกิดขึ้นกับเธอนี่คือเธอนี่ว้าวมากเลยสายตาเธอนี่คือแบบว่าโอ้โห ฉันนี่แหละเลี้ยงมา ฉันนี่แหละที่อุ้มดูเลี้ยงชูพาไปกินข้าวพาไปดูหนังแล้วก็อยู่ด้วยฉันนี่แหละที่เลี้ยงเธอมาจากหน่อยทองใหญ่ภูมิใจคักอีหล่าเอ้ย
มีตั้งค่ะ
มีตังคานุนาโทนิตา
<laughs> คือสายตาของจีซูนี่บอกทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนอกจากนี้แล้วนะครับโลเซ่กับเจนนี่ก็โอ้โหสุดเหมือนกันอารมณ์ประมาณว่าวันนั้นที่เราหยุมหัวกัน <laughs> ตอนนี้เธอประสบความสำเร็จแล้วนะ <laughs> อันเดียวพูดเล่นครับ
นี่แน่
ก็คือดีใจพวกเขานั้นร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันแบบโอ้จนผมนึกถึงตอนช่วงที่ลิซ่านั้นเจอมรสุมหนักๆและเจนนี่บอกว่าคุณจงภูมิใจในตัวของลิซ่าและพวกเราจะดูแลเธอให้เองสายตาของเจนนี่คืออารมณ์นั้นเลยส่วนโรเซ่ก็หมูกระทะ
ค่ะ
<laughs> ขออภัยหยอกหยอก
Lisa!
I want to thank Teddy Oppa, Y G, Blinks, Girls. ขอบคุณค่ะ
ลิซ่านะเธอทำหน้าตกใจครับ ว้าววันนี้หนูได้เหรอคะ พร้อมกับการเดินออกไปด้วยการสวมกอดจากโรเซ่พร้อมกับผู้คนทั้งหอมอบรอยยิ้มและก็เสียงปรบมือแบบกึกก้องแบบรักชูให้กับเธอ ในขณะที่ลิซ่านั้นเดินออกมาจากที่นั่งถ้าไม่ได้เปิดเสียงดังๆ หรือว่าเปิดเสียงเอาไว้ หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือการเดินไปรับมงกุฎพร้อมสายสะพายบ่าเพราะว่าตั้งแต่ที่เธอนั้นเดินออกมาถ้าเดินในท่วงท่าบวกกับสองฝั่งทางที่ชูมือขึ้นไปข้างหน้าและก็ยิ้มด้วยความดีใจเพื่อส่งสัญญาณว่าเขาจะมือในแม่ตาจะแม่นดีใจค่ะ <laughs> ก็คือคนสองฝั่งฟากเวทีเนี่ยให้อารมณ์นี้เลยคือให้อารมณ์นางงามมากมงลงในรอบ final จริงๆ <laughs> และการเดินไปรับรางวัลของเธอนะครับมันคือภาพที่น่าจดจำมากๆภาพนี้มีการพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังและเธอก็ขอบคุณสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นค่ายขอบคุณเท็ดดี้ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เกิดรางวัลนี้เกิดขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอบคุณเพื่อนๆในวงของเธอในฮอลนี่กรี๊ดกันดังมากๆเลยแต่ว่าใน broadcast ที่เราดูกันเนี่ยเสียงกรี๊ดมันอาจจะไม่ได้ดังหลุดออกมาก็มีปรสิตไร้หู no ความรู้สึกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วบอกประมาณว่าตอนที่ลิซ่าได้รับรางวัลนั้นนะคือในฮอลเนี่ยเงียบกริบมากกริบเลยกริบจริง ขึ้นสิฮะมากริบมากริบอะไรกรี๊ดคอจะแตกสวดสวดอยู่พอข้อความบอกว่าตอนที่เธอนั้นได้รับรางวัลแล้วเงียบกริบเนี่ยหลังจากนั้นก็มีคลิปปล่อยออกมาเยอะแยะมากมายปาใส่เข้าไปเลยนี่แน่ นี่ นี่ โดแหกตาโดอีวอก
นี่แน่
คนเขากรี๊ดกันลั่นหอคอแทบแตกกรี๊ดสวดสวดอยู่เอาอะไรมากริบก่อนที่กริบนั่นคือเธอนั้นปิดลำโพงเพราะว่ากลัวไม่ได้ยินชื่อลิซ่ามากกว่า ใจบอดและต่ำตมอย่างเธอพวกสายไม่มีสังคมก็ทำตัวแบบนี้แหละ
Lisa!
ลิซ่า is that you คอยจังเลยอ่ะ
นี่ดูไว้แจ็คฮาโลมากดรูปลิซ่าส่วน kalid คนนี้นะครับคนนี้ได้รับรางวัลของบิลบอร์ดและก็รางวัลต่างๆมากมายในระดับโลกเลยตอนที่ลิซ่าได้รับรางวัลนี่โอ้โห ออกหน้าออกตาสุดๆมือป้องปากตะโกนมากคนร้องจริงๆรู้จักไหมคนกลุ่มนี้หรือชีวิตรู้แต่ปรสิตที่เบียดเบียนและก็ขีดอยู่รอบกายชีวิตเขานั้นมีแต่คนระดับโลกร่วมชื่นชมเขาไม่ต้องมานั่งระทมเฟ้งฟางเดียวดายเป็นคนป่วยแบบเธอหรอกใช่ไหมโรเซ่
ค่ะ
<laughs> และส่วนของเกาหลีนะครับก็ต้องบอกว่ากระทู้ในบอร์ดเกาหลีนั้นคือแตกมากแถมติดเทรนในพันทิปเกาหลีอีกด้วยครับโดยชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนนั้นยอมรับตรงๆเลยว่าลิซ่านั้นเก่งมากและก็ประสบความสำเร็จ มากๆเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ซึ่งภาพการเดินไปรับรางวัลภาพนี้นะครับก็ได้รับการกล่าวขาน ว่าเป็นภาพหนึ่งที่เหมือนอยู่ในฉากหนังเลย คือองค์ประกอบมันดีมากอยากจะเซตไว้เลย จริงๆภาพนี้ก็ขนลุกอยู่ทีเดียว และบางส่วนก็ได้อวยพรให้เธอนั้นไปเป็นนักร้องระดับโลก ประสบความสำเร็จกันไปเลย และนอกจากนี้แล้วนะครับการที่ลิซ่าพูดภาษาเกาหลีบนเวทีก็ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีนั้นรู้สึกภูมิใจและก็รักเธอมากขึ้น จริงๆสิ่งนี้ทำให้คนเกาหลีนั้นรักลิซ่ามากขึ้นจริงๆ และนี่ถือว่าเป็นกระทู้ที่มีคนพูดถึงและก็แสดงความคิดเห็นมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คอมเมนต์แบบเกาหลีเพียวๆ นี่คือการตื่นขึ้นของชาวเน็ตเกาหลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ